สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ คลิปนี้พี่ตันหยงก็จะมาลองเล่นเกม GTA V ในมือถือนะคะทุกคน ก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน พี่ตันหยงก็แค่อยากจะมาลองเล่นนะคะ ก็มาลองเฉยๆยังไม่ได้เลิกเล่น พับจี นะคะทุกคนยังเล่นเมโทรตามปกติอยู่นะ แต่อยากจะมาลองเข้า GTA V ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ พอดีพี่ก็ได้แต่นั่งดูคนอื่นเขาเล่นกันอะเออดูไปดูมามันก็ฮาดีนะคะ แต่เดี๋ยวมาลองเล่นเองว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการที่พี่ตันหยงเนี่ยเล่นได้ยังไงเดี๋ยวพี่บอกท้ายคลิปก็แล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าเรามาทำการลองเล่นกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน อันดับแรกที่พี่เข้าเกมมาล็อกอินมาเรียบร้อยก็จะมาอยู่ในหน้านี้เนาะ มันก็จะเป็นการพูดคุยกันนะคะ ระหว่างใครก็ไม่รู้เลยค่ะ พี่ตันหยงก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อนเนาะ ก็มาดูภาพรวมของเมืองนี้กันค่ะ มันก็ให้บรรยากาศที่สมจริงมากๆ เป็นบ้านเมืองแล้วก็มีผู้คน มีถนนหนทางที่แบบว่า โอ้โห เหมือนแบบชีวิตจริง ชีวิตประจำวันของมนุษย์กันเลยนะคะ เป็นเกมสังคมชนิดหนึ่งนะคะทุกคน มีทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นหาดทรายทะเล สามารถที่จะไปตกปลา มีกลุ่มโจรต่างๆ ซึ่งพี่หยงคิดว่าตัวละครที่พี่หยงกำลังเล่นเนี่ย ก็คือเป็นโจรนะคะ ภารกิจของพี่ก็คือน่าจะเป็นการขโมยนะคะทุกคน แล้วพี่กับเพื่อนเนี่ยก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะไปทำการขโมยนะคะ อันดับแรกเนี่ยน่าจะเป็นการขโมยรถยนต์นะคะทุกคน มันก็สมจริงกันเลยทีเดียว คือสมจริงกันมากๆ มีแมวด้วยนะคะ ไอ้แม่ย้อย โอ้โคตรดีเลย เออ พี่ก็ยืนงงอยู่สักพักหนึ่งนะเว้ย คือยังไงวะ คือมันยังไงต่อ งงมาก เออ ภาษาอังกฤษเราไม่แข็งแรงด้วยประเด็น แล้วเราก็ไม่รู้นะคะ ยืนงงอยู่ในดงตึก อ่ะ เพื่อนพี่มันเรียกแล้ววะ มันบอกมาสิมา มึงมาสักที มึงยืนทำห่าอะไรอยู่ พี่ก็โอเค กูกำลังเดินไปแล้วเนี่ย ปุ่มเดินมันยังไงวะเนี่ย โอเค เดินแล้ว เดินแล้ว ใจเย็นสิเพื่อนรัก อ่ะ กูเดินมาแล้ว ยังไงต่อ อ่ะ เอารถไปใช่ไหม โอเค อ่า ขึ้นรถ ต้องหาปุ่มขึ้นรถก่อนนะคะ ว่าปุ่มไหน งงกับปุ่มมากเลยทุกคน ปุ่ม X Y B A อะไรก็ไม่รู้ R X คือเปิด อ่า เปิดแล้ว เปิดแล้ว ขึ้นรถแล้ว อันนี้มันรถพี่หรือเปล่าวะเนี่ย หรือว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหม อ่า เพื่อนออกตัวไปก่อนแล้วนะคะ คือพี่เนี่ยต้องขับรถตามเพื่อนไงใช่ไหม ยังไงต่อพี่ แล้วพี่เหยียบ เหยียบคันเร่งไม่เป็น เอ้า ชีวิต รอสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน ไม่ไปว่ะ เอ้าไอ้เหี้ย เอ้ามีคนมา มันจับพี่โยนแล้ว ยังไงต่อ เอ้า มันตืบ มันตืบพี่ มันจะขึ้นรถ ไม่ อะไรวะ เอ้า งง เอ้า คือ อ่ะ ตาย เอ้า โดนตืบแค่นี้ตุยแล้วเหรอ อะไรวะ ทุกคนงงมาก โอเค โอกาสเริ่มใหม่ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็คือพี่ก็เริ่มใหม่นะคะทุกคน คือเราตายแล้วยังแบบมีโอกาสฟื้นมาอยู่ พอจะตั้งหลักอะไรได้บ้างแล้วว่า ก็คือพี่เนี่ยจะต้องขับรถออกไปให้ไว ก่อนที่เจ้าของรถเนี่ยมันจะมาเห็น เมื่อกี้พี่ขับรถไม่เป็นไง พี่งงกับปุ่มอะ รอบนี้ขอแก้ตัว อืม เดินอย่างคล่องรอบนี้ อ่า รู้แล้ว เปิดประตูรถ ตึม ตึม มันต้องคันเร่งอันนี้ใช่ไหม
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
เหยียบ เหยียบ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย บังคับไม่เป็น <laughs> งงมาก ถอยหลังก่อน เอ้า ถอยไม่ทัน เอ้า เจ้าของมา เจ้าของมา รีบหนี รีบหนี งงมาก คือพี่กดปุ่มมั่วเลยนะคะ คือกดปุ่มมั่ว งงมากทุกคน ขับรถไม่เป็น แค่ขับรถก็ไม่ผ่านแล้วทุกคน ดูดิ เอายังไงต่อ เอาพี่ต้องตายอีกรอบเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ คือยังไงครับ คือยังไง อ้าว ไปต่อได้อยู่ อ้าว อ้าว เอือ เอือ สุดท้ายพี่ก็ตุยอีกแล้ว โอเค มารอบที่สามแล้วนะคะ รอบที่สาม พอจะแบบตั้งหลักได้แล้ว คือพี่อยากขึ้นรถกับเพื่อนได้ไหม พี่ไม่อยากเอาคันขาวไปเลยอ่ะ เออ ทำไมมันขึ้นรถกับเพื่อนไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวว่าพี่ขึ้นผิดฝั่งหรือว่าไง อ่า งั้นพี่แย่งรถเพื่อน อ่า แล้วเพื่อนก็วิ่งไปเอาคันนี้ <laughs> แล้วทำไมเพื่อนไม่ขึ้นรถคันเดียวกันกับพี่วะ สรุปแล้วมันต้องคนละคันใช่ไหม มันนั่งได้สองคนไม่ใช่เหรอรถอะ ถ้าพี่ไปรถคันเดียวกับเพื่อนอะ มันน่าจะ work ไง แต่ประเด็นคือเพื่อนมันให้พี่ขึ้นรถก่อนอะ หรือว่าไงวะ งงอะ คือมันงง อ่ะ แล้วพี่ก็จะขับตามมันนะคะ ก็คือพี่ก็ต้องตามเพื่อนไปเรื่อยๆอะ ใช่ไหม เพื่อนพาทำอะไรก็ต้องทำตาม แต่พี่ขับรถไม่เป็น <laughs> ชนแหลกค่ะ ชนแหลก อืม เอาชนเสา อุ้ย อุ้ย เสาพังเลย เสาร่วง เอ้า เอ้า ทุกคน ขับยาก โอ้โห อะไรของกูวะเนี่ย อะ แค่ชนเสาไฟฟ้านี่คือโดนแล้วเหรอ อะไรวะ แล้วพี่โดนอะไรวะเนี่ย หัวจะปวด มาตั้งหลักใหม่อีกรอบนะคะทุกคน โอ้โห ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็คือกลับไปเล่นเมโทรเหมือนเดิมเถอะนะคะ ก็คือยากนะสำหรับพี่หยงก็ต้องแบบ วันแรกด้วยไง วันแรกสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็ ต้องฝึกกันบ่อยๆอ่ะเนาะ ถึงจะชำนาญนะทุกคน เอาไงดีพี่อยากนั่งรถคันเดียวกันกับเพื่อน พี่มายืนอออยู่เนี่ย มันไม่ยอมขึ้นรถอ่ะ มันก็ไล่พี่อ่ะดู พี่อยากให้เพื่อนอ่ะขึ้นรถก่อนเดี๋ยวพี่จะขึ้นตามเพื่อนอ่ะมันไม่ยอมเห็นไหม มันก็เปลี่ยนคันนะครับ อืม พี่น่าจะลงรถว่ะ แล้วก็ไปขึ้นคันเดียวกับเพื่อนซะ เออ ทำไมกูไม่คิดให้ได้วะ ไม่แล้วไม่แล้ว เวลาพี่จะหมดแล้วนะคะ กับการเล่นน่ะ มันจำกัดเวลานะคะทุกคน อ่ะ เพื่อนออกตัวไปละ อ่ะ พี่ก็ตามเหมือนเดิม เอาไงดี เอื้อ เนี่ย พี่เกลียดการขับรถชนเนี่ย โคตรเกลียดเลย ยังไงต่อ ยังไงต่อ อ่า เจ้าของรถมาอีกแล้ว อ่า พี่โดนผลักแล้ว อ่า โดน โดน พี่จะวิ่งหนี วิ่งหนี อ่ะ วิ่งยังไงเนี่ย ทำไมวิ่งไม่ได้ ได้แต่เดิน เดินเร็ว อ๋อ พี่ก็โดนอีกแล้ว โดนอีกหมัดหนึ่งแล้ว โอ้ย ยังไงครับท่าน ยังไงครับ ปล่อยผมไปเถอะ เออเฮือ เออ ตุยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน พี่ตันหยงก็ต้องพอก่อนนะคะ คือขอจบ การเล่น จี ที เอ V เพียงแค่นี้ อ่ะ ไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยว่า พี่ตันหยงเนี่ยเข้าเล่นมาด้วยแอปอะไรนะคะ ก็คือนี่เลยหน้าตาของมันนะคะ แอปนี้นะคะ เข้าไปที่ Play Store แล้วก็ดาวน์โหลดแอปนะคะ ดาวน์โหลดมาก็ทำการล็อกอินปกติเลย พี่ตันหยงก็ล็อกอินผ่านเฟซนะคะ คือพอล็อกอินมาแล้วปุ๊บก็รอคิวนะคะทุกคน คือกดเล่นเกมแล้วก็รอคิว รอคิวมาถึงคิวเราเราก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ ก็คือเล่นฟรีไม่เสียตังค์นะคะ ใครอยากจะเสียก็ไปเติมเหรียญไปอะไรก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเราเลย สำหรับคลิปนี้พี่ตันหยงขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ เจอกันฮะ ในโหมดเมโทรนะคะ เจอกัน ฝากดู stream พี่ตันหยงด้วย ไปแล้วบ๊ายบาย